สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวว่าวธนูก้านลานขนาดสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม ครับตัวนี้เป็นสีทองนะครับออกทองเหลืองนะครับผมนี่ครับ ส่งให้พี่ชายครับพี่ชายสุดที่รักทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับไปเล่นครับ นี่ครับตัวนี้เราก็มีโลโก้บ่าวเจ๋งคนอุบลด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ครับข้างบนนะครับนี่ ครับไล่ๆลงมานะครับ ส่วนอ่าส่วนดุมนะครับดุมหรือ ดอกไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับตัวนี้ผมดีไซน์พัฒนา ด้วย ผ้าพิมพ์ลายนะครับผมนี่ครับ น่าจะเป็น คนแรกๆคนแรกเลยนะครับที่ทำผ้าพิมพ์ลายอยู่ในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งโปรเจกต์นี้ผมคิดค้นมานานแล้วครับผม แล้วก็จะมีโลโก้บ่าวเจ๋งคนอุบลด้วยนะครับตัวนี้คือผมติดให้คือพี่ชาย พี่ชายเจ้าของว่าวบอกว่าอ่ะโอเค พี่ชายเจ้าของว่าวบอกว่า จัดเต็มๆเลยนะครับผมมีโลโก้ที่จริงพี่เขาอยากให้ติดโลโก้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมว่ามัน มันจะดู อ่า มันจะดู อันนี้เกินไปนะครับผมรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ดอกไม้นะครับผม ที่จริงดอกไม้อ่ะมันมีทั้งหมดอยู่หกแบบนะครับผมแต่ผมคิดว่าลายนี้มันน่าจะเข้ากับสีทอง ได้ดีที่สุดครับอ่ะเดี๋ยว พลิกด้านมาดูอีกมุมด้านหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นลายฝั่งดอกไม้หรือฝั่งดุมนะครับ มาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านกะ โชว์โค้งนะครับผม โชว์โค้งหมายถึงการกรีดผ้าตัดขอบนะครับผมด้วยมีดแคสเตอร์นะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับสำหรับว่าวธนูก้านลานตัวนี้นะครับ ความสูงของว่าว อยู่ที่สามร้อยเซนติเมตรนะครับผมโทษครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่ากับปีกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้คือเหลากลมเลยนะครับผม ครับ มีคนถามว่าทำว่าว ยากไหมพี่บ่าวจริงครับผมนี่นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับสำหรับไม้ก้านลานนะครับผมแต่มันต้องใช้ เวลาครับผมบวกกับความชำนาญนะครับท่านผู้ชม ครับตัวนี้ก็ลงเบเยอร์สีย้อมไม้เบอร์หนึ่งพันหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ข้างล่างสุดก็จะแกะลายนะครับซึ่งตัวนี้ผมแกะให้พี่ชายเป็นตัวแรกเลยนะครับท้ายเป็นกลีบดอกบัวนะครับผม นี่ครับเห็นอาจารย์หลายๆท่านแกะนะครับผมก็อยากเอามาลองพัฒนาดูนะครับ ก็รู้สึกว่ารู้สึกตอบโจทย์ดีนะครับ นี่นะครับฝั่ง ฝั่งปลายนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ปลายปีกก็เหลากลมนะครับเรียวหางหนูเลยนะครับตัวนี้คือผมถักไว้หยอดกาวร้อนเพราะว่าพี่ชายจะใส่พู่นะครับลงมาตัวนี้ก็ผมแถมพู่อ่า พู่เป็นเป็นวัสดุที่ทำจากขาใบตาลนะครับผมท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะติดระบบไฟหมดทั้งตัวเลยนะครับผมแบบร้อยสเต็ปนะครับอ่ะเดี๋ยวพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้นะครับผมครับอ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็คืออ่า พี่ชายทางสมุทรสาครนะครับก็อ่า มาขอแบ่งกับผม อุดหนุนผมไปหลายตัวแล้วครับ <laughs> ก็ประมาณสักสิบตัวได้แล้วนะครับผมล้วนๆนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะโดนใจพี่น้องไม่เล็กแล้วก็ไม่น้อยนะครับผมครับสำหรับผลงานชิ้นนี้ครับผลงานชิ้นเอกนะครับผมสำหรับว่าวธนูก้านลานสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรหุ่น เกือบนายแบบนะครับผมถ้าหุ่นนายแบบก็น่าจะสองเมตร แปดสิบ สองเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขออำลาคลิป อย่างเป็นทางการนะครับผมด้วยโลโก้บ่าวเจ๋งคนอุบลครับผมนี่ครับ ครับผม ครับหรือใครอยากได้โลโก้ก็ทักมาหาผมได้นะครับมีแบ่งนะครับผมโลโก้สวยๆนะครับผมครับอำลาด้วยคลิปนี้ครับกับไม้รานชุดแก่ๆนะครับผม นี่ครับดำๆเนื้อดำๆเลยนะครับสวัสดีครับ